โอเค I I buy for you แบบคูณก็พอแบบ
นู่นต้องไม่เปิดตรงนู้นปะ
โอเคโอเคนี่นี่นี่ this way this way นี่นะ โอเค
พี่แพทแกไปเจอเด็กตรงนั้นมา แล้วคราวนี้แกก็เอาเด็กสองคนเนี้ยเข้ามา เออ น้องบอกว่าน้อง
กินแล้วแต่น้อง
เออ น้องขอน้ำแข็งก็เลยแบบอ่ะ
Two one hundred
ไป
อ่ะ one hundred โอเค โอเค bye bye
มาโอเค go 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 bye ไปเจอยังไงอ่ะพี่แพท ไปเจอยังไงอ่ะ
ก็โดนล้มมาแล้วน้องก็วิ่งมาแล้วก็
ขอน้ำแข็ง
แข็งหน่อย
สงสารมาก
เออ นี่ก็ใจดีไปอีก
น่าสงสารมากอ่ะ
เออ นี่ก็สายเปย์เห็นเด็กไม่ได้
คนเปย์
เห็นเด็กไม่ได้
ร้อยหนึ่งอ่ะ เสียแล้วคือเราคิดว่าน้องมาขอเงินใช่ไหม
เออ
แต่น้องไม่ได้ขอเงิน
น้องขอกิน เออ
แล้วที่เรากินแล้วนะ
เออ เอากาแฟให้กินใช่ไหมเอ้ยวันนี้จะมาเที่ยวกัน ก็คือเที่ยวยังไงไม่รู้เสียเงินไปแล้วหนึ่งทำบุญไปแล้วหนึ่งอ่ะแม่ร้านแรกก็เอาเลยเหรอ